โอ้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Humnoy นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Battle Cat นะครับ เอาละครับผม เอาละวันนี้นะ วันนี้เป็นฤกษ์ยามงามดี ผมพูดถูกไหม ไม่รู้นะ ผมผมไม่รู้นะ พูดถูกหรือเปล่านะ เออมา เราจะมาสุ่มเซตนี้กันนะครับ เป็นเซตที่ผมรอคอยมานานแสนนานนะ แล้วผม เอ่อ ไอ้ ไอ้เนี่ย ไอ้ cat food เนี่ยผมจะจะลองใช้แต่ผมว่ามันมีไม่พอไงครับผม เออ มันมีไม่พอ แล้วผมได้เนี่ย ผมสะสมไอ้ อ่า อะไรนะ บัตรเนี่ย บัตรตีตัวทองเนี่ย ได้มาหกใบนะ แต่คงไม่สุ่มทีเดียวหกใบหรอก มันต้อง มันต้องเอาไปหารกับเซตอื่นด้วยเผื่อไม่ได้ตัวดีอะไรอย่างเงี้ยนะ มันไม่ได้การันตีอะไรขนาดนั้นเนาะ เออ โอเคครับผม เซตนี้นะครับที่ผมบอกว่าผมอยากได้มาตลอดนะครับ มันมีตัวละครแบบหลากหลายนะ เออไม่ใช่หลากหลายหรอก เออไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ผมอยากได้เซตนี้อ่ะ ไม่รู้กันมันการันตีอะไรทุกอย่างอ่ะ อ่า เข้าไปดูไหมล่ะ เออดูดิดูดูโอ้โห สีสวยงามมาก เออ ใช่ใช่นี่คือเหตุผลหนึ่ง เออ ก็คือมันมีสีนะครับผม ถึงแม้จะมีสีดำกับสีไอ้สีฟ้าก็ตามทีเถอะ แต่มันก็เป็นตัวมีสีนะ ถ้าได้อะเนาะ เออ เนี่ย ประมาณนี้เลยนะ โอเคครับผม นะ ประมาณนี้เลย หลายตัวอยู่ หลายตัวอยู่นะ มันตามเซตของมันได้เลยนะ โอเค ไป อย่าให้เสียเวลากันเลยครับผมนะ Epic Face ใช่ไหมครับผม มา เซตนี้เราจะได้ไหมครับผม กาชาแคปซูลนี้ มา ตัวแรกกันก่อนครับ มาตัวแรกกันก่อน ว่าจะได้ตัวอะไรนะ จะได้ตัวอะไรดูก่อน โอ้โห ตัวที่ผมไม่อยากได้มากที่สุดมันออกมาแล้วครับผมนะ มันจะมันจะต้องมีตัวที่ผมเกลียดที่สุดออกมาอีกแน่นอนครับผม ส่วนอีนี่เดี๋ยวเก็บไว้ย่อยทีหลังก็ได้นะครับ แต่เก็บไว้ก่อนนะ ค่อยไปหาทางเลือกจัดการกับกับร่างกายของมันนะครับผม เราต้องทำทุกอย่างให้เป็นประโยชน์นะครับผม เพื่อที่จะหมุนหมุนเวียนใช้งานกันนะครับ ไม่ใช่ว่าจะทิ้งทิ้งนะครับ เราต้องเอาไปแบบว่าจับจ่ายจ่ายใช้สอยให้อย่างเหมาะสมอย่างคุ้มค่านะ เออ ไม่ใช่ว่าจะใช้แล้วทิ้งครั้งเดียว อันนั้นมันไม่เหมาะไม่ควรเนาะ เหมือนหม้ออย่างเงี้ยเรากินข้าวเสร็จปุ๊บไปไง อ๋อไม่ใช่ไอ้หม้ออะไรกินข้าวเออช่างเถอะนอกเรื่องทำไมไม่รู้ มามาครับ เอ่อจะได้ตัวดีไม่ดีมันรู้นะครับ ไม่รู้นะ ไม่รู้นะ โอเคครับ เป็นเหมือนแมวว่ายน้ำนะครับ super rare เลยนะ โอ้โห โอ้โห Swimmer Cat นะครับผมนะ ดูพี่แก โอ้โห โอ้โห โอเคครับ ดูว่าเซตนี้โอเคครับ ตื่นเต้นดีครับ เร้าใจนะ เนี่ย super rare มาแล้วแล้ว uber ต้องมาละนะ โอเคครับผม ไปไป ไปตัวต่อไปกันเลยนะครับผม จะรีบร้อนไหม แต่เมื่อกี้ผมยังไม่ได้อ่านเลยนะ ว่ามันได้มันมันเป็นตัวอะไรยังไง เอ้ย มันไม่มี มันไม่มีให้อ่านใช่ไหม เจ้าไปมันมีอีกเซตหนึ่ง เอ่อเอา epic ก่อนแล้วกันนะ มามาหมุนหมุนมาหมุนมา Uber อ่ะ Uber ออกมาปุ๊บปั๊บปุ๊บโอ้โห โอ้โห โอ้โห พูดปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับผมนะ แหมนางพยาบาลนะ โอเคโอเคโอเคนะเป็นที่ตื้นตันใจนะครับ ผมยิ้มไม่ได้เลยทีเดียวนะครับแต่ถ้ามันเป็นตัวละครมีสียิ่งดีกว่านี้นะครับ อ่ามีตัวละครที่เป็นยูเบอร์ที่เป็นผู้หญิงนะโอเค แต่เรายังไม่ได้ไปรับนางหรอกครับเพราะนางไม่ใช่พระเอกเอ้ยเออมันไม่ใช่ตัวเอกของเราในวันนี้นะ โอเคครับเข้ามาในนี้หน่อยดูเหมือนว่าผมจะลืมรับอ่า โอเคครับแล้วทำไมมันเยอะขนาดนี้ล่ะเนี่ยโอ้โหสิบเอ็ด สิบเอ็ดใบเลย อ่าทีละใบดีไหมเดี๋ยวเราขอหนึ่งใบออกก่อนขอเอาหนึ่งใบออกก่อนเออประมาณนั้นเลย ได้อะไรได้อะไร โอ้โอเคครับแมวน้อยผมอยากได้มากๆเลยโดยเฉพาะพวกไอ้แท้งเงี้ยหรือว่าพวกแมวตัวเล็กๆน้อยๆที่อะไรสักอย่างเนี่ยมันทั้งน่ารักแล้วก็ ใช้กันตีนได้ดีแหละเอางั้นนะ โอเคโอเคโอเคผมยังมีไม่ครบแหละผมมีไม่กี่ตัวบางตัวผมก็เผลอขายทิ้งนะผมคิดว่ามันไร้ค่าแต่ความจริงมันไม่ได้ไร้ค่าเลยนะนะท่านผู้ชมทั้งหลาย เอาละครับไปสิบใบเลยนะ ค่อยๆกดไปแล้วกันเนาะโอเคไป หมุนไปลูก ว่าแต่ทำไมมีตัวอักษรแค่ตรงกลางอะไรเนี่ย โอ้โห โอเคโอเคดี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  เฮ้ย เออโอ้โอเคโอเคดีดีดีครับดีมากเลยนะครับผมตัว โอ ซี พี ยู มาทำไม แนะนำนะให้เอาอ่าไอ้ sniper นะกับเออเออสมบัติเออสมบัติสมบัติเนี่ยเออตอนนั้นผมน้อยมากเลยตรงนี้โอเคครับได้ เอ็กซ์ พี มานะ เอ็กซ์ พี มาได้ตั้งหมื่นหนึ่งเชียว ต่อไป อี ซี พี ยู มาอีกแล้วนะครับผมนะ อี ซี พี ยู มาอีกแล้วนะเออมาทำไมไม่รู้นะ โอเคครับนกน้อยโอ้โหนกน้อยนกน้อยนะใช่ไหมใช่ โอเคโอเคโอเคครับเออผมรู้ เอ็กซ์ พี เลย เอ็กซ์ พี อันนี้ผมก็มีน้อยนะผมต้องการมากเลยนะครับผมโอเคโอเคโอเค นะไปไปไป sniper โอเคครับ sniper มานะ sniper มานะโอเคดีดี sniper มาถือก็ถือว่าดีนะครับเรามียี่สิบสามเฮ้ย เรามียี่สิบสามอันแล้วนะครับผม อันเหรอ เอออันก็อันไปไป ซี พี ยู มาอีกแล้วนะครับผมผมจะสะสมไว้ทำไมล่ะเนี่ย อี ซี พี ยู นะ อี ซี พี ยู มันทำไม เอาล่ะครับโอเคเห็นไหมสะสมไปตั้งสี่สิบเก้าแล้วนะครับอีกอันเดียวก็ห้าสิบนะครับอย่าให้มันเต็มห้าสิบนะไม่งั้นตีจริงๆนะ โอเคครับมันไม่เต็มนะมันหนีไปละ เออ โอเคครับผม มาดูตรงนี้หน่อยนะอขออนุญาตดูหน่อยนะแล้วกัน อ่าอัพอะไรอ่าอะไรที่ควรไม่ควรเนาะ อ่าผมคิดว่าเนี่ยไอ้พวกเนี้ยเออเนี่ยเอาทั้งหมดเอาทั้งหมดเอาสี่ตัวเลยมันก็ กดยูทไปเลยนะครับแล้วก็กดเยสเนาะ เก้าแล้วโอเคครับ เก้าแล้วมีอีกสักตัวไหมไม่มีครับมีแต่แมวป่า โอ้อันนี้ห้าตัวหวังว่าคงจะได้นะครับ ไม่รู้เหมือนกันมันเรียกว่า อีโว หรือเปล่านะครับหลังจากที่ เนี่ย ตรงเนี้ย เวลมันยี่สิบแล้วตรงบวกอ่ะมันเป็นสิบพอดีเราจะสามารถทำอะไรที่อย่างมันมากได้มั้งไม่รู้นะผมไม่เคยทำนะแต่มีคนแนะนำมานะ เออมีคนแนะนำมา ผมยังไม่กล้าทำหรอกไม่ไม่ใช่ไม่กล้าผมยังทำไม่ได้เพราะมันยังไม่มีถ้าจะมีก็มีแต่ดักก็แคกอยู่ข้างๆกันเห็นไหมครับอ่าประมาณนั้นเลย ไปครับไอ้นี่เดี๋ยวหกแล้ว ไหนมีอีกไหม แมวนกอะแมวนกมีเท่าไหร่ โอ้โห โอ้โหหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เดี๋ยวเราอะไรนะ เอาเข้าไป เอาเข้าไป จี เอ็ม มีเยอะกว่านี้นะ เออโอเคก็มันก็จะเป็นการเคลียร์กระเป๋าตรงนี้ไปด้วยนะครับผม สต็อกนั่นแหละเออ ไปไป อันนี้มีทั้งหมดเป็นแปดแล้วอ่าโอเคครับอีกสองตัว มันไม่รู้ผมไม่แน่ใจนะมันเรียกเอโวป่ะ ไออีโว นะไม่แน่ใจจริงๆนะแล้วอีโวเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะทำไงไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เลยนะไม่รู้อ่าขอให้ผ่าน chapter หนึ่งไม่ก็ chapter สองนะครับเออเราจะต้องเอ่อ อ่า ปล่อยละเลยอีเอเลี่ยนออกไปก่อนแล้วก็ลองไปอะไรหาอะไรใหม่ๆแปลกตาดูหน่อยเนาะนะเพราะผมก็ดูจะสนใจ อืมสนใจไอ้ไอ้ด่านข้างๆอ่ะเดี๋ยวเราขอดูหน่อย เนี่ย State of Legend เนี่ย เนี่ยดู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  มีมีกิจกรรมอะไรไม่รู้เยอะแยะเลยเนี่ยมีเจ็ดปีอะไรของมนุษย์ฉลองกัน แล้วตัวที่ตรงกลางเอาแมวทอง โอ้โหนั่นไม่รู้เหมือนกันนะครับ เออแล้วอะไรเนี่ย อ๋อ user rank เออ มันอัพตั้งแต่เมื่อไหร่มันอัพตั้งแต่เมื่อกี้ เออมันอัพตั้งแต่เมื่อกี้โอเคโอเคอ่าเดี๋ยวกลับไปแล้วกันเนาะเอาละครับฮัมเมอร์ครับผมโอ้ละครับผมนะ ผมต้องโอ้หรืออ้าววะ อ๋อโอ้ไอ้อ้าวดิเอออ้าวถูกแล้วครับอ้าวถูกแล้วอ้าวถูกแล้วโอเคโอเคโอเคผมจัดสต็อกเสร็จยังวะ อ่าสต็อกสต็อกสต็อกเดดเดดเดดเด อ่ามันมีตัวซ้ำอีกไหมไอ้พวกตัวธรรมดาอันนี้ซ้ำไหมเนี่ยเอออันนี้ตัวเล็กแน่เลยมันปากแปลกๆอ่าใช่ด้วยครับผมอยู่ในไอ้พวกเนี้ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พวกเพื่อนมันด้วยนี่เออนี่นี่สองตัวอยู่เลยเนี่ย นะ โอเคโอเคดีดีโอ้โหตัวน้อยนะน้องตัวน้อยนะ ไปอยู่ใน Special Cat นะเออทั้งหมดเลยเอ้ยไอ้แท้งมีตัวหนึ่งเหรอ โอเคแท้งมีตัวเดียว แท้งมีสองตัว โอ้โห แล้วทำไมไอ้ไอ้ตัวเล็กนั่นมันมีตั้งเยอะเลยอ่ะมีตั้งแปดเก้าตัวเลยใช่ไหม โอ้ยไอ้ตัวเล็กนี่ฮะเอามีแล้วเหรอ โอเคอ่าบวกหนึ่งก็แล้วกัน อ่ะ เอ่อมีอีกไหมเอาแมวนกแมวนกน้อยอ่ะ โอเค ถ้าใจผิดพวกตัวเล็กตัวใหญ่มันก็ต่างกันแค่ขนาดมั้งครับเพราะว่า ค่าคอสมันก็เท่าเดิม นะไม่น่าจะไม่ต่างกันเท่าไหร่ อาจจะทำให้เราสังเกตยากหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอเคครับก็ประมาณนี้แหละจากห้าสิบ สี่สิบกว่าๆเหลือสิบหกแล้วนะครับผม เอ่อตรงนี้มันคือสัญลักษณ์อะไรเอ่ยเอ่อ อ๋อโอเค ของ แคทฟุตนะครับผมนะ เออเรามีเมล็ด นิดหน่อยแล้วก็มีเป็นแบบว่าเป็นผลไม้แล้วนะมีแค่นี้นะจะอีโวใครได้ไม่รู้นะเออมันใช่อีโวใช่ไหม ผมพูดถูกไหมไม่รู้เหมือนกัน เออใครเป็นเป็นก็สอนมาเลยนะครับผมแล้วก็เราก็จะมารับตัวละครกันสักนิดหนึ่งนะที่ว่าไปเราเจอเรามันมีศัตรูใหม่ด้วยไม่ใช่ไม่ใช่หรอครับเออมันเหมือนจะมีศัตรูใหม่นะครับที่แน่ผมยังสู้ไม่ไหวหรอก เชื่อผมเถอะผมสู้ไม่ไหวแน่นอนนะตัวธรรมดาผมก็ยังสู้ไม่ไหวเลยนะ เออตัวธรรมดาผมก็ยังสู้ไม่ไหวเลยนะครับผม นะ โอเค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  เอาละครับก็มาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้เอ้ยเดี๋ยว พูดสลับกันหรือเปล่า เออก็มาพูดกันเลยเนาะ พูดถึงไอ้พวกตัวเล็กก็แล้วกันนะ นี่ตัวใหม่ๆเลยนะไอ้พวกตัวเล็กๆทั้งหลาย เออเดี๋ยวค่อยไปสวัสดีเขา ไอ้นี่เดี๋ยวค่อยแปลงร่าง นะ แล้วอีนี่มาจากไหนเนี่ยอีเหรียญเนี่ยอีเหรียญมาจากไหนเนี่ย อีเหรียญทำอะไรได้อีเหรียญตีเดียวอะไรของมัน มากับ อีเมลตัวน้อยๆราคาไม่ใช่ราคามันอันนี้มันค่า อี เอ็กซ์ พี ครับเราต้องอัพเนาะเพราะว่ามันจะไปเพิ่มกับค่าแรงของเราเนาะโอเคไปโอ้แล้วใช้ถูกมากเลยนะ เอ่อไม่เปลืองใช่ไหม โอเคครับโอ้โหน่ารักมาก เอ่อฮัมเมอร์ถ้ามีโอกาสก็ขึ้นรูปภาพแม่มันออกมาหน่อยเนาะเออขึ้นรูปภาพพี่น้องมันออกมาหน่อยเอออีด้านธรรมดาเนี่ย โอเคครับแล้วก็โอเคโอเคโอเคเออแล้วก็เป็น เอ็กซ์ พี นะครับ เอ็กซ์ พี โอ้โหละเก้าร้อย โอ้โหโอ้โห เออเอาสักหมื่นพอละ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 มาครับมาที่ไอ้น้องนกหน่อยนะครับโอเคครับตีหมูนะไอ้ตัวนี้ตีหมูนะแล้วก็บินเนาะเออแค่นั้นแหละ แค่นั้นจริงๆนะแค่นั้นจริงๆ เออหมื่นแล้วว่ะทำไมแพงกว่าอีนี่ล่ะ อ่าจ้าเหอะ ยังไงเออยังไงนะยังไงพอมาหนึ่งไอ้พอมาเริ่มสิบปุ๊บมันก็จะลดลงมา โอ้โหเริ่มแพงละเริ่มแพงละเริ่มแพงละ น่ะเห็นไหมแพงกว่าไอ้นี่นะไอ้นี่สิบหกหรือสิบห้าโอ้โห นะครับตัวต่อไปไหน โอเคครับพวกนี้ก็สิบห้ากันแล้วนะครับเออ แต่ทำไมมัน เอ็กซ์ พี มันต่างกันขนาดนี้ล่ะ วรรณคดีทำไมเธอเป็นคนแบบนี้โอเคโอเคโอเคมาร์ฟกันดีกว่า โอเคครับโอ้โห เยอะกว่าอีกสองตัวนั้นอีกเอ้ย ไอตัวน้อยแกมันแปลกๆนะ อ่าอัพท่านผู้ชมก็แล้วกัน มันขึ้นนิวทำไม ไอ้นี่ก็นิว โอเคครับโอ้โหดูมันโอ้โหน่ารักมาก พอแล้วพอแล้วพอแล้วเปลือง พอแล้วพอแล้วโอเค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  ก็สมควรแก่เวลานะครับทุกคนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้และก็คลิปอื่นๆด้วยนะครับทุกคน จำไว้นะครับนี่ไม่ใช่การประกาศปิดช่องหรือการประกาศปิดคลิปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะนะ เอ๊ะมันชอบพูดวนไปวนมาเนี่ย เอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์แฟนเพจด้วยนะครับทุกคน TikTok เราก็มีนะครับสามารถกดติดตามได้นะยูเตอร์แรงเราก็เก้าร้อยห้าสิบเจ็ดแล้วเนาะ เราเดินมาครึ่งทางครึ่งทางในที่นี่มันถึงห้าสิบนะพันห้าสิบเจ็ดก็อีกแป๊บเดียวก็จะเป็นพันหนึ่งแล้ว ก็จะครึ่งทางของไทยหรือเปล่า เอ้ยไม่ไม่ดิ เออจ้างเถอะครับโอเคครับเราเจอกันใหม่ ใน อ่า อี พี หน้านะครับทุกคน เอาละครับ แล้วเจอกันนะครับแล้วเจอกันนะครับท่านสมาชิกทั้งหลาย